สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชม <laughs> พนักงานตัดแตงนะคะ ตัดยอดแตง เราทำเองเราทำไม่ทันค่ะ จะให้ดูความยุ่งเหยิง <laughs> ความยุ่งเหยิงของยอดแตงนะคะ เราต้องเอาไปคนละฝั่งนะคะ เพราะอันนี้มันมีสองฝั่งเนาะ เราปลูกสองฝั่ง เราต้องไปคนละฝั่ง แต่ทีนี้เราทำไม่ทันเนาะ ให้ดู <laughs> โอ้ย มันยุ่งแฮงหลายพี่น้อง ยุ่งมันยุงตีกัน ยิ่งกว่ายุงตีกันอีก เราก็เลยต้องหาตัวช่วยเนาะ 2 วันแล้ว ให้เขามาช่วย 2 วันแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ เลย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ เลยว่าเขาทำกันยังไง ไปดูกันเลย ดูนะคะทุกคน ที่เราตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่างกับที่เรายังไม่ได้ตัดเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวจะเห็นข่อยได้นี่
โอ้ย เอาเพชรเอ้ย หิวน้ำกลับมาแน่ หิวน้ำเลยได้นี่ หิวมาแน่น้ำนะ
อุ๊ย คำอีกแล้ว เคย โอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยแน่ มาซอยแน่ มาซอยแน่
ฮ้องก็ฮ้องจอกเลย
เอาบ่ทันละ
พอกินแล้ว
ใครไม่ได้กรรไกร เพิ่นสิเอากรรไกรอยู่บ่ เฮามีกรรไกรอยู่
เอาสอง กินสองสาม
เอาบ่ คำ กรรไกรเจ้า
เอาบ่กรรไกร เพิ่นสิเอา
ข้อยขี้คร้าน น้ำลายน้ำมัน
ขี้คร้านถือ เออ โอเค
ข้อยปวดหัวปูมือ
เฮ้ย หัวปูมือเขาใหญ่
มันขลุยอันนี้ อันนี้ หนีบกรรไกรนี่ นี่ เจ็บ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันงาม มันเอาบ่ทัน ต้องได้ให้พี่น้องมาซอย
ทีมงานสิทธิ์เบ็ดเฉพาะกิจ
ทีมงานคุณภาพได้เขาเว้าฮะ ไปทางใดแปนเออเติด
มื้อนี้ก็ไปอัน
ชอบกินเกี้ยงบ่
ไปทางใดแปนเออเติดนี่เห็นบ่ แปนไปแปนไปแล้วนี่
เอาเงิน ไปเอาเงินแสนให้เขาละมื้อนี้
สะเทือนบกสะเทือนน้ำ
อัน
ตอนเช้ามาบกบ่ ตอนบ่ายมาน้ำบ่
โอ้ แต่ว่า
เขาเว้ากันว่าวันที่ 18 เนาะ
เพิ่นว่าวันที่ 17 17 บ้าบ่ คุยกันแล้ววันที่ 18 ว่า เออ แม่นเนาะ เราไม่ว่างเด้อไอ้จอยนะ
เออ บ่ว่างก็ได้
ทีมงานคุณภาพค่ะ ดูการตัดแหนงแตงนะคะ
น้ำข้าวน้ำน้ำเขา
เขามีมา เฮาก็คิดไว้แล้วว่าเขามีมา เขาเอาตุ้ยเด้
จักตุ้ยไม่ได้เห็นกันไหน
เห็นไอ้ตุ้ยอยู่เมื่อเช้านี่หาค่อยบ่ได้ถาม
ดูนะคะทุกคน ถ้าเราตัดแล้ว
แล้วจังโทรถามเรา
แล้วจะคนเอาจะไหน
ก็ได้เท่านี้แหละ พอที่มานี่แหละ
มันเบี้ย
นี่คือยังไม่ได้ตัดนะคะ
เออ คนละ 5,000
คนละ 5,000
ตุงกะห้า เพิ่นกะห้า กับพื้นที่
โอ้ย ตุงมาปลูกง่าย เป็นหูเดียว
ได้เจ็ดคน
ย่างไป นี่แป๊บ นี่แป๊บ
ของมะตุงหันมันสองคนต่อคู่ สองคนต่อคู่ ของยายทองมันต้องสามคนต่อคู่
เออ
ก็ต้องปลูกตอนสองคนต่อคู่นี่ก่อนแหละ
ดูหัวยุ่งหัวหยอง
โอ้ย มันงามเหมือนจังเลย
เฮาละว่า อ้า เขาคือมีเอาเด้อกลางก่อน เฮาว่าว่านนี่
แต่ยาดอก
อันบัดแล้วรถ เพิ่นแล้วว่า
มาอยู่มันก็สิอันนั้น
เขาสิมาเฮ้ออยู่ เพิ่นว่า อัน เฮาละ โอ้ย ตายแล้วเนาะ ว่ายาวกว่าเก่าแล้วเนาะ เด้อกลางเฮาว่า
ลึกแล้วเฮายังว่าอยู่ ป๊าด ตัวโสดเอ้ย
ได้หิมค่ะ มันมียาวพอปานเลยหั่นนะ
พอผัดพ่นยาแด่ผัดเบี้ยคือเพิ่นว่า
สามมื้อหนึ่ง
มันผัดไวได
เฮาล้มเฮาไปลงน้ำน่ะสามมื้อ เฮาออกว่ายออกมาวันเสาร์มันซั่นผลึกแหละ
เฮายังว่า โอ้ย ตายว่ะ
โอ้ย เฮาเอาเถอะ
เพราะมันพิลึกแล้วหั่นนะ
ลุงทองก็จนโทรมาให้เมื่อคืน
มันก็สิเอามาแล้วนี่
เออ มันสิเอามาแล้ว มันสิเอามาแล้วผัด อันนี้ผัดมีทันได้แล้วบาดนี้ฮะ
มีทันได้หันตัดแหน่งอยู่ ตายบ่โสดเอ้ย เป็นจังได๋วะ แต่เฮาไปเอ็ดมันมีได้ยาวปานนี้ ของยายทองมันละไว
มันสั่นยุง เฮาว่ากับตัวอยู่เด้อ โอ้ย ตอกให้มันพอแห้งแล้วได้เฮาว่า ว่านี่เฮาเลยถามเพิ่นว่าเขามีมาบ่ตอนบ่าย อันเพิ่นว่าเขาสิมาเขาอยู่ เขามีเอาบ่ตอนบ่าย มันละบดแท้วะ <laughs> มื้ออื่นนี่กว่าเก่าได้เฮาว่า
แต่ว่ามาเฮาอยู่ไม่ได้ยากเลย แม่นอยู่ดอก เป็นงานก็ดี งานก็บ่าย 3 บ่าย 4 พุ้น มีปัญหา
เออ เพิ่นอัน บ่ตุงเพิ่นว่า มื้ออื่นเขาผัดเยอะไปอันแห่เฮือไฟได้เพิ่นว่า
ไปก็ยากอะ จ้า 3 โมง 4 โมง นี่ยากดอกเงานะ
ดอกคือคนบ่พอเรายังละหาเอาจ้อยเอ้ย ในท้องหา
ดูนะคะ
คนเราบ่พอเรายังละหาเอา
เฮ็ดสองเท่ามันเฮ็ดบ่ทันพี่น้อง
นี่แม่นพอดอก
เบิ่งมันยุ่ง
ถ้าบ่ค่ำมัน
มันยุ่งมากเลย
อยู่ บ่ค่ำมันก็เว้าอยู่
ยุ่งมันยุงตีกัน
โม่ใหญ่ท้องอะเว้าได้เด้อมันเว้า
นี่ค่ะ อันฝั่งโน้นคือเราทำแล้วนะคะ ฝั่งโน้นเราทำแล้ว แต่แถวนี้เรายังไม่ได้ทำเนาะ
มันเลย 2 เมตร 3 เมตรล่ะ
ไหวมาโหลด พอแห้ง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พามาดูการตัดยอดแตง ตัดแหนงแตงเนาะ
เออ ไล่มาคือกัน คือว่าเอาคักแล้ว ลบมายังโคโล
ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ